สวัสดีครับ วันนี้ Maiky Review จะพามาชิลรับหน้าร้อนชมวิวทะเล ช่วงนี้ทะเลสวยมากๆครับ ก่อนจะไปเที่ยวกันนั้น ผมขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดี บริการดีตลอดมา คือร้านแว่นตาเดอะเลนหาดใหญ่ มีแว่นตาแบรนด์ระดับโลกให้เลือกเยอะมาก บริการดี มีนักทัศนมาตรวัดสายตาละเอียดที่สุดก็ว่าได้ มี2สาขา สาขาหาดใหญ่สาย 3 และสาขามากินตะชั้น 2 มาตาเดอะเลน number one ครับ และคาเฟ่ที่ผมและครอบครัวพามาเที่ยวในวันนี้อยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ผมขับรถไปทางกยอมาจนถึงวัดดอนเข็ด และขับรถเลียบทะเล ไปจนถึงคาเฟ่ที่ชื่อว่า Photo House Cafe คาเฟ่สีขาว สไตล์มินิมอล น่ารัก มุมถ่ายรูปเพียบเลย เคล็ดลับคือต้องรีบมาตั้งแต่ 9:30 นช่วงร้านเปิดนะครับ คนน้อยถ่ายรูปสวยแน่นอนครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิลลิค่ะ ที่นี่เครื่องดื่มอร่อย แอร์เย็นฉ่ำ อีกทั้งมีโซนด้านนอก มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆครับ โดยเฉพาะโซนนี้คือทีเด็ดของร้านต้องมาให้ได้นะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ หน้าร้อนแบบนี้มาเที่ยวที่นี่หายเหนื่อยไปเลย เที่ยวคาเฟ่เสร็จ และอย่าลืมแวะท่าเรือใกล้ๆคาเฟ่แห่งนี้ด้วยนะครับ ถ่ายรูปสวยสุดๆไปเลย วันนี้ Maiky และครอบครัวขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ